ลูกค้าเห็นป้ายพูลวิลล่าตระกูลออแล้วก็วิ่งเข้ามากรูเข้ามาค่ะโอ้ยนี่ไงพูลวิลล่าตระกูลออมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ผู้คนเดินเข้ามาหลากหลาย แล้ววันนี้เป็นวันแรกด้วยเนาะลูกค้าเข้ามาที่บูธเราก็ดีเยอะมากค่ะ โปรโมชั่นเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ซื้อหนึ่งหลังแถมฟรีหนึ่งหลังค่ะ ก็คือสามารถใช้ใบฟรีแล้วก็ใบที่ซื้อได้เนี่ยได้ทุกวันยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ค่ะ เหมือนได้ซื้อลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ฟรีจนถึงเดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปลาบปลื้มอย่างยิ่งเลย ลูกค้าเข้ามาแล้วรู้จักบ้านพูลวิลล่าตระกูลอของเราดีใจมาก ลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
อยากไปพักอะนะ
สวยดีค่ะ
<laughs> อยากไปค่ะ สวยงามดีค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะค่ะ ชอบมากค่ะ
ทางเราก็ขอฝากบ้านพักพูลวิลล่าของตระกูลอแล้วด้วยนะคะ แล้วพบกันที่บ้านพักพูลวิลล่าตระกูลอขอบคุณมากนะคะ